ลุงเมฆครับลุงเมฆ ลุงเมฆอยู่ไหมครับ
มาหาพ่อเหรอคะ
ใช่ครับพอดีพี่จะมาคุยธุระกับลุงเมฆสักหน่อย
พอดีพ่อไม่อยู่อะค่ะพ่อไปเดทกับแม่ คงอีกหลายวันนะคะกว่าจะกลับ
ได้เลยครับไว้จะรีบกลับไปหานะครับ รักนะครับคิดถึงเช่นกัน เป็นอะไรเหรอครับน้องกันทำไมหน้าดูเศร้าๆจัง
พี่มิกมีแฟนแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ พ่ออะแทนที่จะรอหนูก่อนไหนสัญญาว่าจะไปเที่ยวด้วยกันไงคะ
ขอโทษนะลูก พ่อพาแม่มาฉลองวันครบรอบน่ะ
อืมวันครบรอบต้องมีลูกสาวไปด้วยไม่ใช่หรอคะ เนี่ยหนูสาลางานเพื่อมาหาพ่อกับแม่
ไม่งอแงสิ เอางี้ไหม ถ้าพ่อกลับไปอ่ะ พ่อออกรถคันใหม่ให้คันนึง โอเคป่ะ
รถเหรอคะ อืมก็ได้ค่ะงั้นหายงอนละ งั้นหนูจะรอพ่อกลับมาทำตามสัญญานะคะ งั้นเที่ยวให้สนุกนะคะ
จ้ะจ้ะ
ทำอะไรดีเนี่ย
ลุงเมฆครับลุงเมฆ ลุงเมฆอยู่ไหมครับ
ใครเนี่ย มาหาพ่อเหรอคะ
ใช่ครับพอดีพี่จะมาคุยธุระกับลุงเมฆสักหน่อย
พอดีพ่อไม่อยู่อะค่ะพ่อไปเดทกับแม่ คงอีกหลายวันนะคะกว่าจะกลับยังไงถ้าพ่อกับแม่กลับมาเดี๋ยวให้ไปหาที่บ้านนะคะ ว่าแต่ พี่พักอยู่บ้านข้างๆนี่เหรอคะ
ใช่ครับพี่ชื่อมิกนะเออมีอะไรให้พี่ช่วยบอกได้เลยนะ
หนูชื่อกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันครับน้องกัน งั้นเดี๋ยวพี่ขอกลับก่อนนะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับน้องกัน
พี่มิกพี่มิกมาทันเวลาพอดีเลยค่ะพอดีไฟห้องนั่งเล่นหนูเสียค่ะหนูเปลี่ยนไม่เป็น พี่มิกช่วยเปลี่ยนให้หนูเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับสบายมาก เรียบร้อยแล้วนะครับน้องกันมีอะไรพี่ช่วยอีกไหมครับ
เออ พอดีว่า ตั้งแต่ที่หนูมาถึงที่บ้านหนูยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยอะค่ะ ถึงหนูจะอยู่มาตั้งแต่เด็กก็เถอะแต่ว่า หนูเป็นคนขี้กลัวผีมากๆเลยค่ะพี่มิก เออ พี่มิกช่วยไปส่งหนู บนห้องได้ไหมคะ
ได้สิครับไปเดี๋ยวพี่ช่วย งั้นกระเป๋าพี่วางไว้ตรงนี้นะ ถ้าหนูมีอะไรให้ช่วยโทรบอกพี่ได้ตลอดเวลาเลย
งั้น หนูขอเบอร์พี่มิกไว้หน่อยสิคะ
ได้ครับ นี่ครับ
พี่มิกช่วยหนูได้ทุกอย่างจริงๆเหรอคะ
ใช่สิครับพี่อะช่วยหนูในทุกอย่างเลยนะ
ถ้างั้น พี่มิกช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยเรื่องอย่างนี้พี่ถนัด เดินแล้วเหรอคะคนเก่งของพี่ พี่ทำข้าวเช้ามาให้ทานหน่อยสิ
อืม น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
เออพี่มิกคะ พี่มิกไม่ไปทำงานได้ไหมอ่ะ อยู่กับหนูต่อได้ไหมคะ
ได้สิงั้นพี่ไม่ทำงานแล้วก็ได้ ได้เลยครับไว้จะรีบกลับไปหานะครับ รักนะครับคิดถึงเช่นกัน เป็นอะไรเหรอน้องกันทำไมหน้าดูเศร้าๆจัง
พี่มิกมีแฟนแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูเป็นมือที่สามใช่ไหม
ฮะอะไรนะพี่ยังไม่มีแฟน
แล้วเมื่อกี้ที่พี่คุยโทรศัพท์ พี่บอกว่าพี่รักและคิดถึง และยังจะกลับไปหาเขาอีก ถึงเราจะรู้จักกันไม่นาน แต่หนูก็ให้พี่ได้ทุกอย่าง และหนูก็ชอบพี่มาก
เมื่อกี้อะพี่โทรหาแม่มาถ้าหนูไม่เชื่อนะ หนูก็ลองไปดูสิ นี่เบอร์แม่พี่
หนูขอโทษนะคะ ที่หนูเข้าใจพี่มิกผิดไป
ไม่เป็นไรหรอกครับน้องกันเมื่อตะกี้พี่โทรบอกแม่ว่าพี่อะเจอคนที่ใช่แล้วนะ
ใครเหรอคะ
ก็หนูไง ถึงเราจะรู้จักกันไม่นานแต่พี่จะรับผิดชอบหนูอย่างเต็มที่ เดี๋ยวไว้ลุงเมฆกับอาภากลับมาพี่จะบอกเรื่องเราของเราสองคน หนูไม่ต้องห่วงนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ